ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ แนะนำให้ดูรถที่หน้างานพูดคุยตกลงกันก่อนตัดสินใจ ปลอดภัยที่สุดครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้มีรถกระบะ ISUZU D-MAX มาให้รับชมกันครับ เป็นตัวแคป SLX เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันหก ขายในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถสวยไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำหรือจมน้ำครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี มีเก็บสีบ้างบางชิ้น ภายในเรียบร้อย แอร์เย็นเพลงเพราะอุปกรณ์ ภายในใช้งานได้ครบ ดูรถศรีนครินทร์สนใจจริงๆ เน้นโทรครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สาม ศูนย์ แปด สอง ห้า เอกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ